สวัสดีเพื่อนๆครับผมอยู่กับผม BossHalf Channel เช่นเคยนะครับผม แล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับปี 2024 นะครับผม มาเดี๋ยวเราจะมาดูกับฟาร์มใหม่กันนะครับผม คลิปนี้ก็คือ LQ Farm เนี่ยกำลังจะปลิวไปแล้วนะเพื่อนๆซึ่งวันที่ผมลงคลิปเนี่ยกิว ฟาร์มเนี่ยก็หยุดให้ผลผลิตแล้วล่ะ เนี่ยอยู่ที่ผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือแต่ที่ผมยังไม่ย้ายเนี่ยเพราะว่าผมอ่ะคือจะรอดูก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้เนี่ยฟาร์มมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็คือน่าจะยังเก็บได้ปกตินะครับผม ก็เพื่อนๆก็ harvest แล้วก็ เก็บทุกอย่างกันมากู้กลับเก็บกู้มาเลยนะครับผมไม่มีปัญหานะ ผมลองเช็คให้แล้วนะครับเพราะว่าไม่กลัวไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายนะเพราะว่าเผื่อเพื่อนๆกลับมาไม่ได้เล่นนานอะไรอย่างเงี้ย ไปเราก็ harvest กันไปเลยครับผมมา max ครับผม withdraw มา ไป เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว ลาก่อนนะเจ้าฟาร์มอันนี้เจ้าฟาร์ม Mimic Guild หายไปยัง ต่อไปก็ต้องรีมูฟสินะครับผม โอเครีมูฟไปลาก่อน เสร็จแล้วเราก็สร้างฟาร์มใหม่ของเราที่มาใหม่แล้วอยู่ตรงไหนนะ นี่ไง Eternal Factory โรงงาน Eternal โหใหญ่เวอร์ แถมดูเหมือนโรงงานผลิต <laughs> ซอมบี้ไงชอบกลแต่ไม่เป็นไรครับเราใส่ไปเด็กครับผม ใส่ max อยู่แล้วครับผมใส่สุดผมใส่สุด มา ปักปักปักใส่ลงไป ไหนดูซิว่าเป็นยังไงครับผม มาเดี๋ยว เดี๋ยววิเคราะห์ต่อนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอใส่ลงไปก่อนนะ มันก็ใช้เวลาจังใส่เข้าไปสิ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไหนดูซิ ออกมาน่าจะผลิต ไอเหรียญใหม่ได้แล้วนะครับผม Eternal ไอ Ethereal ไม่ใช่ครับขอโทษไม่ใช่ Eternal Ethereal โอเคโอเคมันเป็นคือ Ethereal L Guild อ๋อเป็น เขียวๆอย่างนี้อ่ะก็ดูดีอยู่นะครับผม เหมือนสกัดเอานะสกัดแร่นี่มันคริปโตไนท์ <laughs> ซูเปอร์แมนแพ้ทางที่นี้ป่ะเนี่ย อันนี้ ดูไม่ได้ด้วย ฮาเวก็น่าจะไม่มี ผลิตมาต่อวันก็เยอะอยู่นะครับผม 8.09 อ๋อส่วนหนึ่งผมใส่ไปเยอะเลยนะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวลองไปขายกุญแจกันดูดีกว่าเพราะว่าตอนนี้กุญแจ ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับเท่าที่ดู ไหนดูหน่อยนะครับผม อ๋อก็ อ๋อยังซื้อได้อยู่นะถ้าใครยังอุ้ยก็ผิด เนี่ยใครยังดักได้กล่องไฮโดล่านะครับผม ซึ่งในกล่องเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรผมขอเช็คก่อนนะ ที่มีน่าสนใจ ไม่มีเลย มันมีอ๋อ black uniform ก็พวก ของตกแต่งนิดไอ้ของเป็นที่เป็น skin นะครับผม แล้วก็แหวนซึ่งไม่ค่อยน่าสนใจแล้วนะ ผมไม่คิดจะซื้ออ่ะเดี๋ยวผมขายทิ้งเลยดีกว่า หรือว่าผมซื้อกล่องมาลุ้นดี 2,000 น่าจะได้ประมาณ20กล่องนะครับผม อันนี้เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะครับว่าจะยังไงดี แต่เดี๋ยวไปดูก่อนว่าขายได้หรือเปล่านะเพราะว่าไม่มั่นใจนะครับผม เผื่อใครอยากขายทิ้งเพราะว่ากุญแจไม่พอซื้อกล่องอ่ะเผื่อมันจะขายได้ไม่ได้หรือเปล่า มาเดี๋ยวลองมาดูก่อนนะครับ โอเคมันยังขายได้ปกตินะเท่าที่ดูนะครับผม ฉะนั้นไม่มีปัญหานะครับผมก็ขายได้เหมือนเดิมนะ โอเคป่ะเดี๋ยวเรากลับไป ดูที่ฟาร์มกันก่อนนะครับผมอ๋อมีป้ายขึ้นมานี่แจ้งเตือน ก็คือเปลี่ยนเป็น Ethereal Particle ครับผม แล้วก็จะกลายเป็น Ethereal Orb แล้วก็เป็น New Item New Item ก็คงจะเป็นดาบ ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นเสริมอาวุธตรงนี้นะครับผมเสริมอาวุธแทนเซตเดิมนะ สำหรับตีมอนล้วนๆนะครับผมแต่ว่ายังดูไม่ออกนะว่าจะเป็นได้แนวไหนบ้างนะครับผม เดี๋ยวต้องมาค่อยๆอธิบายกันไปนะครับผม โอเคป่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูที่ ทีละประเด็นนะครับผม โอเคครับผมมาเราจะมาพูดทีละประเด็นนะครับผมประเด็นแรกเลยนะครับผมในการมาของโรงงานอันใหม่เนี่ยขวามือเนี่ยนะครับผม คือถามว่าดีไหมก็ตอบยากนะก็คือถามว่าผู้พัฒนาก็คงจะอาจจะบอกว่าก็เปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้างนะถ้าเกิดเอาแต่เดิมๆเนี่ยเดี๋ยวผู้เล่นมันก็จะเบื่อกันก่อนนะครับผมคราวนี้เนี่ยการที่เปลี่ยนโรงงานจากโรงงาน Mimic เป็นโรงงาน Ethereal เนี่ย ดีไหมผมว่ามันก็ต้องตอบว่าก็ดีนะครับผมสำหรับมุมมองผมนะ ดีนะเพราะว่ามันมีการเสริมของใหม่เข้ามานะครับผมแล้วก็มีการ เปลี่ยนนี่มีของ map ใหม่เข้ามาด้วยนะซึ่ง map เนี่ยมันต้องใช้ หินสีแดงเข้าไปนะครับผมถ้าที่ผม เช็คมานะซึ่งที่ผมเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาในตัว map เพื่อสำรวจดูนะ นี่นะผมมันต้องใช้ เป็นเบนจามิน Laboratory นะครับผมต้องใช้ หินแดงเข้าไปซึ่งหินแดงเนี่ยก็ต้องจ่ายเพื่อซื้อมานะครับผม ส่วนมอนที่อยู่ข้างในเนี่ยเท่าที่ดูใน white paper มาก็ตึงๆทั้งนั้นเลยนะ พวกซอมบี้นะซอมบี้ตัวใหม่ๆที่อยู่ใน map เนี่ยนี่นะครับผมประมาณ 3-4 ตัวเนี่ยก็คือถ้าเกิดไปดูใน white paper เนี่ย มัน damage ที่พุ่งกระฉูดมากอะ ส่วนค่าตอบแทนเนี่ย ค่าตอบแทนก็เท่าที่ดูเนี่ยครับผมมันก็จะคล้ายๆกับอันอื่นนะมี Lucent Tear เนี่ยค่อนข้างจะ น่าสนใจนะครับผม แล้วก็อันนี้ที่ผมสนใจสุดคือ Evolutionary Blood เนี่ยอันนี้จะเป็น item ใหม่ที่ยังไม่เห็นนะครับว่า เอามาทำอะไรได้นะครับผม คืออาจจะยังไม่ได้ add เข้ามาหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดู ที่ Villager นะครับผมไม่แน่ใจว่าขายได้หรือยังนะ เพราะผมยังไม่ได้เช็คข้อมูลตรงนี้เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ เพราะว่ายังไม่ได้ประกาศนะว่า ยังไม่เห็นมีออกมานะครับผม หรือมันจะขายไม่ได้เหรอ เดี๋ยวจะเป็น option อื่นนะครับผม ยังไม่เห็นอย่างนี้นะแต่ผมว่าน่าจะมีคนตีมาได้แล้วนะ ไอ้ ที่เป็นเลือดนะครับผมของซอมบี้เนี่ยที่ได้ drop จากซอมบี้เนี่ยคราวนี้อาวุธตรงนี้เนี่ยที่จะมาเนี่ย ก็แน่จะนอนว่าเผื่อเอาไปตีซอมบี้นะครับผม นะใช่ไหมน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผมอาวุธตีซอมบี้ คราวนี้เนี่ยก็คือผู้เล่นก็ต้องเติมเงินเข้าไปเพื่อ ตีซอมบี้ได้นะครับผม <laughs> ก็คือ เพื่อนๆต้องเติมเงินเข้าไปอีกเพื่อตีซอมบี้ฉะนั้น ผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีใครเข้าไปเติมเท่าไหร่นะครับผมเนื่องจาก ทุนทรัพย์มันค่อนข้างสูงนะส่วนผู้เล่นเก่าเนี่ยถ้าไม่ใช่ว่างบสูงอยู่แล้วเนี่ยผมว่า ก็คงไม่มีใครเข้าไปเพิ่มนะครับผม ก็อย่างมากก็คงจะไล่ตีพวกไม้ผีตุ่นหรือ หินเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับผมก็ฟาร์มไปเหมือนเดิมนะก็จะอยู่ pattern เดิมนะคราวนี้ประเด็นคือไอ้ตัวเนี้ยมันเหมาะกับผู้เล่นที่มีกำลังทรัพย์สูงๆนะครับผม ฉะนั้นผมว่าในมุมมองผมเนี่ยถามว่าดีไหม มันดีสำหรับผู้เล่นที่มีกำลังทรัพย์สูงนะครับผมแต่ถามว่าผู้เล่นที่กำลังทรัพย์น้อยๆเนี่ย แล้วมันไม่ค่อยเหมาะกับเขาเท่าไหร่แล้วกันนะครับผมแต่ถ้าถามผมว่า ทำไมผู้พัฒนาเขาถึง develop แบบนี้มาล่ะก็ทั้งที่น่าจะเดาออกว่า ผู้เล่นมันไม่ได้สนใจกับการเติมเงินขนาดเยอะขนาดนั้นคือต้องบอกว่าผู้เล่นฝั่งเติมกับฝั่ง เติมหรือไม่เติมเลยเติมน้อยหรือไม่เติมเลยเนี่ย มัน balance กันให้ผมก็เดาประมาณสักว่า 80-20 แล้วกันนะครับผมก็คือฝั่งเติมน้อยหรือไม่เติมเลยเนี่ย80นะครับผมส่วนฝั่งที่เติมเยอะๆเนี่ยจะมีแค่ 20% นะ ฉะนั้นเนี่ยผู้พัฒนาเขาก็ต้องการที่จะดึงกำลังทรัพย์เพิ่มนิดนึงนะครับ เนื่องจากเขาไม่ถามว่า คือดึงกำลังทรัพย์ที่มาเติมเกมกับ บริษัทที่เขาพัฒนาเกมขึ้นมานะครับผมก็คงจะอยากได้กำไรคืนบ้างสักเล็กน้อยนะ เพราะว่าคือคงไม่มีใครเปิดบริษัท แล้วก็ทำขาดทุนย่อยยับก็ไม่มีใครอยากทำแบบนั้นนะครับผม ฉะนั้นการที่เจ้าโรงงานใหม่เข้ามาเนี่ย จะเป็นหนึ่งในตัวดึงดูดผู้เล่นเก่าซะมากกว่าแทนที่ดึงดูดผู้เล่นใหม่เข้ามานะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากดึงดูดผู้เล่นใหม่ในมุมมองผมนะ ต้องออกของที่มันเป็นของฟรีมามากนะครับผมไม่หนึ่งก็ของฟรีต้องเรียกว่า ออกของมอนที่มันจะพอให้ดึงดูดผู้เล่นที่ไม่ต้องลงทุนเยอะลุยไหวนะครับผมแต่ว่า อย่างเงี้ยน่าจะเป็นจุดดึงดูดผู้เล่นที่มีทุนหนาๆซะมากกว่านะครับผมนะ ก็จะลำบากนิดนึงนะครับผมก็ต้องรอดูกันไปนะครับว่า เขาจะหาทางรับมือกับเรื่องนี้ในอนาคตยังไงนะครับผมแต่ถามว่าตอนนี้ มันก็เรียกว่าพออยู่ได้ในตัวในเรียกว่าแง่ตัวเกมมันพออยู่ได้นะครับผม ของ Morning Moon Village เพราะว่า community มันยังค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมในตอนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราจะพูดถึงบทสรุปโดยรวมนะครับผมของการมา ของโรงงาน Ethereal เนี่ยโรงงานนี้นะครับผม Ethereal Factory เนี่ย ก็คือถ้าเกิดมองผมโดยรวมนะครับผมก็เป็นการมาใหม่ที่โอเค ก็เข้าใจแหละผู้พัฒนาก็อยากจะสร้าง ของใหม่ๆเพื่อดึงดูดผู้เล่นให้เข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็เป็นการพัฒนาตัวเกมนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยก็คือจะน่าจะยังไม่ค่อยมีผู้เล่นใหม่ที่อยากจะเข้ามา เล่นเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ามัน ออกแนวว่า โยงผู้เล่นเก่าให้อยู่ซะมากกว่านะครับผม แต่ว่าก็ต้องรอดูไปนะครับว่าของสิ่งใหม่ที่เป็น ไอเนี่ย <coughs> อาวุธใหม่กับ ออฟใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย ไอ้ new item เนี่ยครับผม ว่ามันจะดึงดูดได้ดีขนาดไหนนะ แล้วก็ว่ามันจะมีแนวโน้ม อะไรแตกต่างกับของเดิมๆหรือเปล่านะครับผมของ Ethereal Orb แล้วก็ New Item นี่นะครับผม ก็ต้องรอลุ้นกันไปนะ ซึ่งในตอนนี้ยังไม่มีอะไรดึงดูดใหม่ขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็ต้องรอดูกันไป สำหรับในปีนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ปีหน้าครับเพื่อนๆครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ